พี่ก้องโก้โก้
โอ้ยเหี้ยลืมตาไม่ขึ้นเลย
แซบแซบแซบ สวัสดีครับพวกเราละเมอ
ใช่ครับพวกเราละเมอ
วันนี้ครับผมเราจะมาเล่นเกมมือด้วนมือด้วน
ใช่
หรือว่ามือโดเรมอนเว้ย
อ่าฮะเป็นยังไงวะ
อ่ะพันมือเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทดลองดูว่าเมื่อเราไม่มีนิ้วเราจะใช้ชีวิตแบบว่าประจำวันกินข้าวเดินไปทำอะไรกดโทรศัพท์ได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมาเอกกันเลย
ด้วยกัน อ่า โอ้โหเหี้ย
เออเอาตู้ไปเลย
ไม่ต้องแน่นก็ได้
พอแล้ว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 
เฮ้ยได้เดี๋ยวมันมีรูโหว่เว้ย
ต่อยกูต่อยต่อย
กูจะต่อยมึงตลอดเลย
เฮ้ยเอกทั้งมือ
เออแท็กแท็กอังอังอังโตเตมาดาในซึกิ
น่าเกลียดเลย
โดนะเอมอง
เกาหัวเกาหัวเอกแท็กหน่อยแท็ก
เกาหัว แท็กแท็กเอ้
เอ้ยเอ้ย
ช่วยพันไม่ได้แล้วว่ะกูจะพันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูจะพันยังไงเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นักมวยเว้ย
เออเออ เป็นไงบ้างนนท์ความรู้สึกบอกเลย
เอกไป
เอ้
เออ
ไอ้นนท์ไม่โคตรอนาถเลย
เฮ้ยนนท์แป๊บนึงเว้ย
คนเขาไม่เห็นภาพกูดิ
Come on man
โยดูแล้วนี่สามสอง
เอ้
เฮ้ยแทงมือกันแทงมือ
เฮ้ยแท็กแท็กเอ้เอ้เอ้
อย่างแรกครับผมเราจะมาแข่งกันนี่ครับกินข้าว
กินข้าวฮะ
เราจะมีข้าวไข่เจียวครับผม
ไอ้เหี้ยจะจีนยังไงเนี่ยนนท์
ถามว่ามึงเปิดมึง
แล้วแต่มึงจะกิน
มันต้องมี
เปิดกล่อง
ไงก็ได้
มันต้องมีเทคนิคการจับ
ได้เปล่า
ยังไงก็ได้ทำให้ไข่เจียวให้หมดครับผม
มึงเปิดกล่องได้เปล่า
ซอสเยอะหน้าเปื้อนแน่มึงใช้หน้ากินอะมาใครหมดก่อนชนะเว้ยเกมแรกห้า
โอเค
เดี๋ยวกูให้
สี่
สี่สามสองเริ่ม
สัญญาณ เปิดเลย
ไอ้เหี้ยเอกรีบไปไปไหนวะเราลำบากมากใช้ช้อนเนี่ยไอ้กินเหมือนหมาเลยเหี้ย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดิ
ไอ้โดนโดนโดน
กูเพิ่งอิ่มกูเพิ่งกินข้าวมาว่ะ อืม
กูต้องกินต่อป่าวะโย
มือมึงด้วนทำไงก็ได้
แดกต่อแดกต่อเขากดเขาคือไขให้หมด
กูป้อน โอ้ย
หมดแล้วเหรอต้องหมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ต้องหมดยัง
หมดแล้ว
เอีย เกมแรกกล้องชนะ
จะทำเองแล้วนะ
ไอ้เอก
ใช่ใช่ใช่
เด็กเด็กตรวจได้ไหม
ผู้ชนะคือนี่เลยครับกล้อง ได้ไปหนึ่งคะแนน เอาน้องมาพันตรงนี้เลยก็ได้ได้เห็นข้างหลังเนี่ย
มาน้อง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 มาพันนี้เลยเดี๋ยวให้เดี๋ยว
ไม่ได้โกรธอะไรพี่อะน้องน้องน้อง ไอโยมอะ
ออกออกออกยูทูบได้มา
ไม่ได้โกรธอะไรพี่ใช่ไหม Come on man
ทำเสร็จกระทืบแม่ง
โอ้โหเหี้ยโคตรแน่นอ่ะ
นี่คือ นี่คือโกรธกูจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พอแล้ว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 
ดึงเลยมาเออ
มามาช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึง
ดึงดึงดึงเลยดึงเลย
มันไม่ได้โกรธกูจริงนะ
มาเกมต่อไปจะตบมือตบไม่ได้เปิดขวดแล้วก็
เออแล้วก็กินครก
กินให้หมด
จะกินยังไงวะเนี่ยจะเปิด
ใครกินหมดคือผู้ชนะ
หาว่ากินยังไง
ถามว่าเปิด
ไอ้เปิดยังไงดีกว่า
ถามว่าเปิดยังไงดีกว่า
เกมนี้เราจะมีพิเศษมีไอโยเข้ามาเล่นด้วย
อ่า
โยโดฮะดีโดสว่านยศหารมาห้ากองร้อยสถิติขยี้ใจสาวจุกรูฮะ
ไอ้เหี้ยชื่อยาวสัตว์แท็กมือหน่อยแท็กมือหน่อยโยเฮ้ย
กูพร้อมแล้ว ได้เฮ้ยเฮ้ยสี่คนด้วยตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือจับมือหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเอาเฮียอะไรนะเฮียอะไร
มือกูมีแต่ซอส
ไงยกเอาไงสัตว์ยง
ไอ้โอ้ยเหี้ยเขย่าอีกห้าสี่สามสองเริ่ม
เปิดยังไงวะ
เอาละ
ขึ้นมาหน่อยกล้องไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขึ้นมากล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นเอาขึ้นมา
พุ่งไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่ง
อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแดกไงวะเนี่ย
ไอ้สัส
มึงจะได้รู้ถึงคนที่เขาไม่มีนิ้ว มือรับรู้
ไอ้หมาว่ะ
ไอ้เหี้ยกู
เอา มองกล้องได้มองกล้องได้มองกล้องได้ เป็นอะไร
ไอ้สัตว์มันตีขึ้นไอ้เหี้ย
อย่าเข้ามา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 
ขึ้นไอ้เหี้ย ไอ้นั่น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 มึงขี้กองเลยมึงขี้กองไอ้นั่น ไอ้เหี้ย
เหมือนโอฮาน่าเลยเฮีย จะหมดไม่ได้เฮียวันเนี้ย
บอกตรงด้วย เฮ้ยมาแล้วว่ะ
กล้องไม่เห็นไข่เจียว ไข่เจียว
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอาจมูกเลย
ไข่เจียว กูหาน้องเขาพูด ยังไม่ย่อย ยังไม่ย่อย
ไอ้
ไข่เจียวยังไม่ย่อย คนเขาไม่มีนิ้วไอ้เขาลำบากนะเว้ย
กูเข้าใจเลยกูเข้าใจคน
ไอ้สัตว์พวกมึงมีนิ้วใช้นิ้วกันแบบ
ไอ้สัตว์นี่การแข่งขันมึงยังช้ากันอยู่อีก
กูเห็นหน้ามึงจะอ้วกอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยจะครับ
สภาพกูตอนนี้เหมือนอาบน้ำโคกอะ เหี้ยเหนียวหมด
ไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ยเย้เค
เฮ้ยนนไอ้นนเมื่อกี้กอง
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่เพื่อนคุยกับไอ้นนท์คุยกับไอ้นนท์
เอ้ยยังไม่ยังกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวอ้วก เหี้ยแน่นท้องว่ะ
กูใกล้ละ
เออเดี๋ยว
ไอ้ใกล้หมด
ไก่อ้วกอะไรเหี้ยเฮ้ยโยมาวะมาแล้วมาแล้ว
กล้องเห็นปะวะเหี้ยเข้ามาดิ
เห็นอยู่เห็น
เข้ามาเข้ามา
อ๋อ เฮ้ยชนหน่อยเว้ยชนหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอนาถอนาถอนาถ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอนาถอนาถอนาถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ไอ้เหี้ยหมดแล้ว
ย เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้ว
กูใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน หมดแล้ว
หมดแล้วไอ้แก
โอ้
โอ้ ไอ้สัตว์ดัน
โอ้ชุดใหญ่เลยเฮีย
ไอ้สัตว์ดันดัน
จะอ้วกตามไปสัตว์
จะกินกูไอ้สัตว์ปากมันเจ็บเว้ยไอ้สัตว์
ฉันว่า คุยนะเกมที่สองครับกล้องครับสองคะแนนแล้วกล้อง
เออ
มาดูเกมต่อไปกันเลย คนมีนิ้วอ่ะไอ้เหี้ยแม่งหยิบเหรียญง่ายๆอ่ะเจอเหรียญตรงพื้นหยิบได้ละแต่ว่าคนพิการหรือว่าที่เขาไม่มีนิ้วอ่ะเขาเจอเหรียญสิบบาทอย่างเงี้ยจะหยิบยังไงยากแล้ว
เออ ใช่ ต้องลองดู
มาเราจะมาจำลองเหตุการณ์โดยเราจะเอาแป้งใส่ไปในจานแล้วก็มีเหรียญนี่
ครับนี่เลย
ทำยังไงก็ได้ให้เหรียญขึ้นมาบนมือเราให้ได้แป้งเย็นด้วยครับแสบหน้าแสบตาแน่จมูกแน่
อันนี้คือแป้งเย็นด้วยเออ
เราใช้แป้งเย็นฮะ ถ้ามือใช้ไม่ได้ต้องใช้ตาตาหยิบ
ฮะ ตาหยิบบ้า
ทำเงี้ย
อ๋ออย่างงี้ใช่ไหมอ๋อเฮ้ย
อ่าใช่ มันไม่มี
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
มึงนี่ยังยังไม่ทันเล่นเลยเฮีย
อ๋ออย่างนี้อ๋อนี่นี่มันเป็นขั้น
เละหมดแล้ว
เข้าตามครับ
อ่ะก้มหน้ามาดิ ยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่อ่ะมึงโดนน้ำอ่ะ
เย็นปะ
โอ้ยเหี้ยลืมตาไม่ขึ้นเลย
แสบแสบแสบ ผลของการใช้แป้งเย็นนะครับเข้าตาระคายเคืองสี่สามสองเริ่ม
มา
โอ้โห เข้าปากอ่ะ นี่มันหยิบลำบากมากเลยอ่ะ
จะหยิบยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เย้ชนะแล้ว
ปากนี่ปากใช้ปาก
อ่านี่ครับผม
ขอดูมือขอดูมือทีคนหน่อย
เอ๊
เกมนี้นนท์ได้คะแนนไป
เย้
กล้องมีสองคะแนนนนท์มีหนึ่งคะแนน
เย้ เอก
มีศูนย์คะแนนอ่า
ยังไม่ได้เลย
ที่จะปลดล็อกอ่ะแต่แต่ละปลดล็อกอ่ะจะปลดล็อกได้เปล่าให้ปลดล็อกคนนั้นได้ชนะ
พูดที่อะไรของมึง
พูดเที่ยอะไรของมึงเนี่ย
เกมของเราก็คือครับเราจะมีโทรศัพท์คนละเครื่องดูป๊บนี่เลยครับคนละเครื่องเลยใครโทรหาเครื่องนี้ติดก่อนคือผู้ชนะห้าสี่สามสอง
นะ
เลียเลย
เฮ้ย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 กูโทรแล้วกูโทรแล้ว
โทรยังโทรยัง
ไหนของใครโทรหาใครโทรหาใคร
เย้
ไอ้ไอ้เหี้ย
กูใช้ศอกไง
เอกคือผู้ชนะแล้วนี่ใช้อะไรนี่ใช้อะไร
ไม่ใช่ ใช้ลิ้น
ใช้ลิ้นโดด กล้องมีสองคะแนนนนหนึ่งเอกหนึ่ง
และเรามาตัดสินกันด้วยเกมสุดท้ายนะครับผม
ไป มาพันขา
มาไอ้สัตว์กูพันให้
เกมต่อไปก็คือเราจะมาวิ่งแข่งกันมือก็ด้วนแล้วแล้วก็ถูกพันขาอีก
เพื่อความยุติธรรมครับผมจะพันขาตัวเองด้วย
เอาไอ้เหี้ยเคารพกูกราบกูไอ้เหี้ย
ไม่
ห้ามยืนและห้ามกระโดดเว้ยห้าสี่สามสองไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ก้อง
ไอ้เหี้ยเมา ผู้ชนะคือกล้องเฮ้ยอย่าอ้วกนะเว้ย เราก็ได้รู้รสชาติของการที่ไม่มีนิ้วเว้ยวันนี้เราได้รู้แล้วว่ามันลำบากมาก
ครับ
จะกินน้ำจะนู่นนี่นั่นอ่ะมันลำบากจริงๆเว้ยพวกเราก็ขอเป็น
กำลังใจให้
กำลังใจให้คน
ขอให้
พิการนะครับ
พวกพี่สู้ๆกันนะครับ
ที่หนึ่งขึ้นนี่เลย
เหมือนดูแข็งแรงนะ
ที่สองที่สามเรา
ที่สองที่สามหนึ่งสองหนึ่งสอง
ขึ้น เย้ ที่หนึ่งยืนยืนยืนให้ได้ยืนบนกล่องดิยืนบนกล่องยืนบนกล่อง
เดี๋ยว
วันเรามา เย้ ใครชอบไลค์แชร์ subscribe ด้วยจะมีคลิปเล่นๆกับการแสดงออกหรือว่าแข่งขันเดมาเยอะแยะครั้งนี้ละเมอขอ
ตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Crazy mother.